สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Healing Tarot สองสี่หก by Love กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำหัวข้อ random กัน แต่ว่า จะยังไม่ตั้งหัวข้อ อยากให้จักรวาลสื่อสารผ่านพี่ไพ่นะคะ ว่ามีอะไรจะบอกเพื่อนๆที่ถูกดึงดูดขึ้นมาเข้ามาชมในคลิปนี้นะคะ ขอใช้เป็นเด็กนี้นะคะ คิดถึงไม่ได้ใช้น้องเอลิมานานแล้วจักรวาลมีอะไรจะสื่อสารคะ Two of Cups The Empress อืม เริ่มต้นก็สวยงามนะคะ Nine of Swords Page of Pentacles Page of Cups ว้าว Queen of Cups ยังไงกันเอ่ย อยากออก Ace of Cups เอ๊ะ วันนี้เหมือนได้กลิ่นความรัก กลิ่นเงิน <laughs> เหมือนกับว่าได้กลิ่นของความรักหวานๆช่วยมาความอุดมสมบูรณ์มาเต็มๆ อืม The Hermit พลังงานของใครเอ่ย ผู้อ่านอยากเห็นแล้ว นั่น Ace of Wands Ace of Wands King of Pentacles ตายแล้วพลังงานใครเนี่ย ใต้สำรับ Four of Swords ตัวตนของเพื่อนๆนะคะ สองเหรียญ ก็เหมือนกำลังอยู่ในกำลังอยู่ในระหว่างการปรับสมดุลของตัวเองนะคะ เพื่อหา balance เพราะว่า balance ในการดำเนินชีวิตในการทำสิ่งต่างๆในชีวิตอะค่ะ เพราะที่ เพราะว่าความอุดมสมบูรณ์และโอกาสเพื่อนๆกำลังจะได้รับโอกาสดีๆ ได้รับการเริ่มต้นดีๆ โอกาสดีๆที่เราคอยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินหรือความสัมพันธ์ จะเน้นหนักไปทางด้านการเงินกับเท่าที่เห็นหน้าไพ่เหมือนเป็นความรักกับการเงินที่ที่จะมีการเริ่มต้นนะคะ Page of Pentacles เราก็ถูกพัฒนามาจนเป็นถึง King of Pentacles เลยอะค่ะ ด้วยความที่เป็นคนที่หนักแน่น หนักแน่น มั่นคง เฉลียวฉลาด สุขุม รอบคอบ มีเหตุและผล อยู่ในตัวเอง แล้วมีสติปัญญาที่เฉียบแหลม มีความมุ่งมั่น ไม่ได้กลัวเกรงต่ออุปสรรคอะค่ะ ทำอะไรทำด้วยความรวดเร็วฉับไว แล้วก็ Hermit เนี้ยคือเหมือนกับเพื่อนๆที่ผ่านการทำทุกอย่างด้วยด้วยสติในการ balance ค่ะ เหมือนเฝ้าคิดตึกตรึกตรองทุกอย่างออกมาดีแล้วที่จะทำในสิ่งต่างๆ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะเห็นไหมคะ Queen of Cups มันคือความรักทั้งนั้นเลย <laughs> ไม่อยากบอก <laughs> เป็นรักที่ความรักเหมือนกับว่าตัวตนของเพื่อนๆน่ะได้รับโอกาสดีๆ ได้รับความสัมพันธ์ดีๆ และถูกพัฒนาขึ้นมานะคะ เนี่ยได้กลับมามองให้กลับมองตัวตนภายในเพื่อนๆก็ได้กลับเข้ามาดูจิตจิตตัวตนจิตสำนึกในตัวเอง ว่าจริงๆแล้วอ่ะต้องการอะไร เพราะว่าเพื่อนๆกำลังสร้างสมดุลอยู่ ใช่ไหมคะ เพราะแล้วอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆก็ได้รับโอกาส ดีๆ เข้ามาในทั้งความรัก ความสัมพันธ์ต่างๆ และทางด้านการเงินมีความอุดมสมบูรณ์แน่นอน ความรัก Queen of Cups เป็นผู้เป็นคนที่เมื่อสุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็จะเป็นคนที่ เติบโต เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยความรัก ความเมตตา เป็นคนที่มีดูดูแลเอาใจใส่ มีความเป็นแม่เป็นพ่ออยู่ในตัว ที่สำคัญนะอุดมสมบูรณ์แน่ๆ เพราะว่า The Empress กับ King of Pentacles เห็นไหมคะ นี่คือ พวงองุ่นเนี่ยก็คือความ abundance ละ และ King เหรียญ ยังไง ยังไงก็อุดมสมบูรณ์แน่นอน The Empress เนี่ยค่ะ ก็คือความเป็นแม่ที่สมบูรณ์ มันคือไพ่หน้าไพ่นี้ ใครเข้ามาคะเนี่ยพลังแบบ สมบูรณ์มากเลย เพียงแค่แค่กลับมาดูตัวตน กลับมาเรียนรู้ตัวเอง กลับมารู้จักตัวเอง สร้าง balance และสมดุล กลับมาดูจิตภายใต้ภายในของตัวเองอะค่ะ แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ด้วยความที่เป็นคนมีสติปัญญาเฉียบแหลม มีความกล้าหาญ แล้วก็มีความอดทน แล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็จะ Ace of Cups มันก็เกี่ยวกับการงานอยู่แล้ว คือเหมือนกับพร้อมในทุกๆด้านเลยอะไพ่หน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ อย่างอันนี้ก็คือเหมือนมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นอะแล้วมันก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วด้วย ขอขยาย Eight of Swords นิดนึงนะคะ คืออยากจะรู้ว่าเป็นเรื่องอะไร ใครเข้ามาคะพลังงานดีมากๆเลยอะ Six of Swords Six of Swords หกหกดาบ มันก็เหมือนกับ การที่พุ่งไปเนี่ย พา พา พุ่งไปจาก สิ่งที่ไม่ดีหรือปัญหา พาไปสู่ที่ดีเห็นไหมคะ ทางนี้โล่งมากเลย มีแรงขับ ขับดันผลักดันไปอ่ะ ขอดูอีกสักใบหนึ่งเพื่อความชัดเจน The Magician มันเป็นความไพ่ใต้นี้ The Fool เพื่อนๆขา ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้ว รับสิ่งดีๆนี้ไปให้หมดเลย ใต้หัวข้อแล้วค่ะ คลิปนี้เลือกคุณ คุณคือผู้โชคดีพร้อม จริงๆค่ะ พอเพื่อนๆกลับมาอยู่ ให้เพื่อนๆรู้จักตัวตน รู้จักตัวเองอย่างแท้จริงอ่ะ คุณคิดมองทำอะไรด้วยความระมัดระวังรอบคอบ มี balance มีสมดุลให้กับตัวเอง แล้วก็รู้จักที่เห็นคุณค่าของโอกาสที่ได้รับอะค่ะ พัฒนาโอกาสนั้น ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการงานความสัมพันธ์ หรือ balance ความสมดุลของจิตใจตัวเอง การงานไม่ว่าจะหนักหนาหรือมีปัญหาอุปสรรคแค่ไหนก็จะได้รับแรงผลักดันไปสู่ในสิ่งที่ดีๆค่ะ อดเหมือนกับบุกบ่ามันทำไปอ่ะ แล้วผลมันเร็วมากเลย ทำด้วยความแบบมุมานะพุ่งทะยานมากเลย เห็นไหมคะ พุ่งทะยานมากเลยอ่ะ แล้วก็มีภาพ แล้วก็พอเราขยายมาก็ชัดเข้าไปอีก ว่ามันพุ่งผลักดันเพื่อนๆไปสู่จุดที่ดีๆ แล้วสุดท้ายขยาย ขอขยายเพิ่มเป็น The Magician ก็คือเมื่อทุกอย่างผ่านไปเพื่อนๆถูกพัฒนามาเป็นคนที่พร้อมในทุกด้าน เป็นคนที่เหมือนมีเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุอะค่ะ เพื่อนๆผ่านบททดสอบผ่านทุกอย่างมาหมดแล้วจนมีองค์พร้อมแล้วอะไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟก็คือมีความพร้อมทางด้านอารมณ์ ความสมบูรณ์ทางด้านทรัพย์สิน หน้าที่การงาน สติปัญญาที่เฉลียวฉลาด ทุกอย่างเลยทำให้เกิดโอกาสรู้จักที่จะใช้โอกาสที่ได้รับ มาสร้างสมดุลและทำให้เกิดประโยชน์ที่ดีที่สุด สร้างความสมบูรณ์ให้กับตัวเอง เพื่อก้าวไปสู่ The Fool The Fool สำหรับผู้อ่านนะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับเนี่ย ที่เพื่อนๆมีเป็นเป็นอยู่คืออยู่ตอนนี้ผลักดันให้เพื่อนๆก้าวไปสู่คำว่าอิสระ การที่จะเป็นอิสระได้หมายความว่าจะไม่มีพันธะไม่มีอะไรมาละสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระไม่ต้องกังวลในเรื่องใด มีมันหลุดพ้นจากทุกภัยทั้งปวงแล้วอะค่ะ ก้าวไปสู่ความอิสระอย่าง abundance อย่างสมบูรณ์ ครบถ้วนด้วยองค์ความรู้ในทุกประการ คือมันมันดีในดี แล้วก็ดีค่ะ <laughs> อืมไม่ว่าจะเป็นพลังงานของท่านใดที่เข้ามาในวันนี้ คลิปเลือกคุณ และคุณคือผู้ถูกเลือกให้รับสิ่งดีๆเหล่านี้นะคะ ถ้ายังไงผู้อ่านก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ รบกวนฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ